สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วครับ กับในช่วงของแรงศรัทธาของทางช่องเฮงแสง channel มื้อนี้ก็มีเหรียญ ของหลวงพ่อคูณมาให้เบิ่ง อันนี้ก็สิเป็นเหรียญ แบบ ขายพิมพ์เม็ดแตงนะครับ ขายเม็ดแตง สวยงามของหลวงพ่อคูณต่อโคตร อันนี้ก็จะเป็น ถือว่าสร้างน้อยนะครับนี่ครับเหรียญนี่ งามคมบ่ผ่านการใช้งานครับ อยู่ใน ยังอยู่ในซีลอยู่ครับ แต่ผมแกะออกอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลังหมู ลาภผลพูนทวี เมตตามหานิยม สองห้าห้าเก้า อันนี้ก็ถือว่าสร้างหน่อยครับ สร้างหนึ่งหมื่นเหรียญ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงลม ดำ สองห้าห้าเก้า ความคมของเหรียญ อันนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายครับเพราะว่าได้ถ่ายยามมื้อคืนครับ เพราะเป็นถ่ายยามคืนถ่ายยามกลางเว็นครับเพราะว่าฝนมันตกข้างนอกก็เลย ต้องได้เปิดไฟถ่ายต่อไปก็สิย้านได้เปิดไฟถ่ายอยู่ เพราะว่า บ่ค่อยมีเวลาว่างครับ ทำงาน อันนี้ก็จะเป็นอีกเหรียญหนึ่งต่อโค้ด มีสร้างหมื่นหนึ่งหมื่นเหรียญถือว่าหายากสุดๆแล้วครับ ถ้าบ่ ศรัทธาหลวงปู่อีหลีก็สิคงสิได้ยาก ก็สิมี หลุด หลอดมาให้ผมได้ เอามาลงมานำเสนอให้เบิ่งมาศึกษาให้เบิ่งครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณ ซึ่งก็เป็นทาง ของคนโคราชที่นับถือกัน อันนี้ก็ ท่านทันล่ะครับ เสกท่านปลุกเสกก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ อภินิหารมากมาย เรียนหากันหลายครับเหรียญนี่ สวย คม วานการใช้งานผมก็เอา ตัดสิ้นตัดถุงสิ้นออกมา ผมมาลงให้เบิ่ง เอามือใส่สองข้าง มันก็สิ เหรียญก็สิบ่งาม จับบ่ค่อยนั่นหรอกครับ เหรียญบ่ นิ่งปานใดก็ขออภัยหลายๆเพิ่นก็ฝนตกเสียง ฝนแหน่จักหน่อยเสียงฟ้าร้องแหน่จักหน่อยก็ขอโทษขออภัยหลายๆ มื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับผม